สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มองเห็นไหม นำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับของวันที่ 4 นะครับพฤศจิกายน 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีวันละ2รอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับรอบเช้าก็ 9:30 น.รอบบ่ายก็บ่ายนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็ โอนเงินได้นะครับ20 บาท30 บาท10 บาทก็ได้นะครับโอนมาเลยนะ ครับ ช่วยเหลือกัน <laughs> ช่องนี้ไม่ใช่ช่องเขมรนะ ไม่ใช่ช่องขอทานนะ <laughs> ช่องรับบริจาคนะครับ10 บาท20 บาท30 บาท50 บาทก็เล่เข้ามานะครับเล่เข้ามานะ3 ห่อ 100นะครับห่อละ35 3 ห่อ 100ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะ ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าไม่ได้โอนเงินไม่มีตังค์ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคือไม่ให้ใครเดือดร้อนนะหมายถึงว่าใครมีนิดๆหน่อยๆก็ได้ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้ จะลงทุนยังไม่มีเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่โชคดีนะครับ ค่อยโอนมานะครับประมาณนี้นะ10 บาท20 บาท50 บาทคนละนะ ครับ ถ้าล้านคนก็เท่าไหร่อ่ะ10 ล้านบาทนะ เอาไปสร้างรั้ว <laughs> เอาไปสร้างรั้ว รอบเขมร <laughs> ครับเอาเรามาชมเลขกันดีกว่านะครับ 7 กับ 8นะครับวันที่ 4นะไปลบวันที่ออกวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับนี่คือเช้า 7 กับ 8 นะครับเลขวินจะไม่เหมือนเดิมนะให้สังเกตดูให้ดีนะครับจะไม่เรียงกันเหมือนเดิมนะ ก็เอาไปวินกันนะครับ 7 8 9 0 1 2 นะครับบางคลิปนะบางคลิปเลขจะไม่เรียงกันนะครับประมาณนี้ 8 9 9 8 8 0 0 8 8 1 1 8 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 นะครับประมาณนี้นะ จดไปครับ จดทันอยู่เนาะ ครับก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 นะครับ สวัสดีครับ